สวัสดีครับขณะนี้เราอยู่ในรายการอ่า อยู่ในช่วงบรรยากาศของการฉลอง หนึ่งร้อย สาขาของชาบูชิ เราอยู่ตรง เอ็ม บี เค Center นะครับ มาบุญครอง อ่า ผมก็อีกหนึ่งในร้อยคนครับดูครับมา ครับนี่หนึ่งในร้อยนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศคร่าวๆของบรรยากาศนะครับ เชิญรับชมรับเชิญได้เลยครับ
มีอะไรจะบอก
อืม
มึงถ่ายเพี้ยอะไรเปลืองเมมแดกเออ
หืม กินเรียบร้อยแล้วกู
เอาเหรอ
เออ กูตายแล้ว
wesker เรามีอะไรให้นายดูไป
กินอะไรก็ใส่ใส่ไปนะกินแล้วกินกินแล้วก็ต้องกิน
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ เฮีย
แต่ละหิวก็กินบอยเข้าใจเนาะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ กูเป็นอาจารย์ยิ่งเองใช่ไหม
โดนซูมแล้วโดนซูมแล้ว
ปากว่า อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ เป็นนางเอกแล้ว
เออโอเค